เพิ่นไลฟ์สดตอนกลางคืนน่ะจ้ะ
ครับ
หนูผัดเห็นปู่
อืม
อยู่ข้างหลังอาจารย์นตี้เพิ่นแผ่เศียรขึ้น
ครับ
แผ่เศียรเพิ่นขึ้น5 เศียร
เป็นยังไงยังไงเป็นยังไงมายังไงครับถึงได้มา
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัชนีมาแชร์นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับคุณพี่ดวงเฮงเนาะเดินทางมาจากชลบุรีเพื่อที่จะมานำไข่มาแก้บน
เอาไข่มาถวาย ครับ
หลังจากที่ฝัน
ดูไลฟ์สด
เห็นปู่องค์ดำนะไปฟังกันในคลิปครับ
แล้วก็ถูก ตัวไหนครับ
ถูกตัว
90
09
ฮะ ถูกเลขกลับหัว
990นะ
ถูก 990
ใช่
ค่ะ
ไปถูก
ถูกปู่กับหัว
2ตัวหรือ3ตัวนี่
อันนี้พี่สาวได้2 ตัวค่ะ
ถูกเลขกลับหัวอาจารย์นะนี่เลขอาจารย์เป็นเหตุอีกแล้ว ถูกเยอะไหมครับกระซิบเบาๆก็ได้ <laughs>
ได้แค่หลักหมื่นนะจ้ะหมื่นกว่า
ได้หลักหมื่นนะครับได้ 99,999 บาทเด้อ
สาธุ
สาธุสาธุ
นะครับนี่เอา
เลยมาขอปูขออาจารย์อีก
นี่มาขอต่องวดเลยครับเด้อ
จ้า
ขอต่องวดเลย โอ้โหกว่าจะเสร็จนะนี่
โดนอยู่จ้า เพราะว่าบ่ได้ เอาสำเร็จมา
หมากพลู
เฮ็ดให้ปูด้วยใจ
มาแม่ปู่
นะครับ
เห็นแม่เฮ็ดไหมเฮ็ดน้ำแม่ เฮ็ดไหม
มั่นใจเลขอาจารย์นะครับเดินทางมาจากหนองบัวลำพูนะครับ นี่ไข่แตกนี่กินได้เด้นี่ครับนี่เด้อครับเด้อผมก็กินไปละ
หยิบได้ค่ะ
เดินทางถูกไม่เยอะนะครับถูกหลัก หมื่นปลายๆ
ค่ะได้
99,999 บาทนะครับ หักค่าซื้อไปบาทหนึ่ง <laughs> อ่ะขอให้โชคมันมาอีกงวดนะครับเด้อเดี๋ยวเราไปรอด้านในนะครับเนาะเดี๋ยวให้คุณพี่คุณแม่ทำเสร็จก่อนเดี๋ยวเราเจอกันข้างในนะครับเด้อ นะ
จ้า
ไข่เท่าไหร่นะครับ7เหลือ75เนาะเหลือ 75นะแรกเมื่อสักครู่กิ้งลงเองครับ
จ้า
กิ้งลงจาก เขาเรียกอะไรนี่เขาเรียกขันโตกบ่
จ้า
จ้า
ขันโตกเนาะกิ้งลงเองนะครับเด้อ ไปฟองหนึ่งเลขสวยด้วยนะ76 96อ่ะเดี๋ยวไปเจอกันด้านในนะครับเด้อ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับเสร็จแล้วนะครับในการเตรียม หมากพลูไข่ต้มนะครับ มาถึงองค์ปู่ดำแสนสิริจันทานาคราช มาทั้งครอบครัว เดี๋ยวจะมีบทสัมภาษณ์ครับถูกกันทั้งหมดไหมเนาะ นะครับ บทคาถา ที่มานี้นะครับ ถูกนะครับ90นะครับ ถูกเลข
มาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายะวาจาจิตตัง
กายะวาจาจิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
องค์ดำแสนสิริจันทา
องค์ดำแสนสิริจันทา
นาคราช
นาคราช
วิสุทธิเทวาปูเชมิ ทุติยัมปี
ทุติยัมปิ
กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
องค์ดำแสนสิริจันทานคราช
องค์ดำแสนสิริจันทานคราช
วิสุทธิเทวาปูเชมิตติยัมปี กายวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี
นะครับนี่ครอบครัวดวงเฮง ถูกกันทุกคนไหมครับที่มานี่
นี่หนูกับพี่จ้ะ
<laughs> โอ้
ร้าน คนที่มีลูกอ่ะถือ14แต่ไม่ได้เอา90กับพวกหนู
ถูก14
หลานไอ้ที่อุ้มลูก
ครับ
แต่พวกหนูถูก90ก็ อาจารย์แหละเบื้องไล่สุดก็ดี
ก็เลย ทำไข่มา
จ้ะ
แก้บนไม่ได้บนไหมได้บนไหม
บ่จ้ะ
ไม่ได้บนเนาะ
บ่เคยมาตั้งแต่มาครั้งแรกแต่ก่อนหนูจะมาสักไอประมาณ 2-3 มื้อหนูฝันเห็นปู
ครับ
หนูฝันเห็นช่วงโตเพิ่นมาหาหางนะจ๊ะแต่หัวไปเห็นแบบนี้เลยในความฝันน่ะ เลื่อยไปเลื่อยออกหนาหนูไปในความฝันนั่น
ครับ
เหมือนก็หนูจะได้ไอ้นี่ตอนอาจารย์เนตตี้ นั่นรอบพุ่น ที่เพิ่นไอ้เพิ่นไล่สดตอนกลางคืนน่ะจ้ะ
ครับ
หนูผัดเห็นปู เห็นปูอยู่ข้างหลังอาจารย์เนตตี้เพิ่นแพรเสียนขึ้น
ครับ
แพรเสียนเพิ่นขึ้นหาเสียน แต่อีก2เสียนน่ะ เหมือนมันนั่นลง หนูกันเลย รอบนี้เด้
ครับ
จ้ะ หนูก็เลยไอ้เพราะพวกหนูถูกหนูก็เลยไอ้ชวนพี่มา
ฝันเห็นองค์ปู่องค์ดำ
ที่แรก ตอนจ้ะ
แต่ยังไม่เห็นเสียนเห็นแต่ตัว
จ้ะเห็นช่วงตัวมหาหา3 มือก่อนที่
จะถูกหวย
990
โอ้ฝันเห็นก่อน3 วันก่อนที่จะถูก เลข990
จ้ะเพิ่นเลื่อยออกหนาหนูไป แต่หนูเห็นแค่ช่วงโตค่ะมาหาหางช่วงหัวไว้ยังบ่ทันเห็น
ครับ
แต่ตอนอาจารย์เนตตีเพิ่นไล่สดน่ะหนูเห็นทั้งหลังเห็นทั้งหลังอาจารย์เนตตีน่ะเพิ่นปูคืนหาเสียน แต่อีก2เสียนน่ะเพิ่นเฮ็ดลงข้างล่าง
เห็น
อีก3เสียนน่ะเพิ่นคืนข้างบน
เห็น5เสียนแต่2เสียน
จ้ะ
ก้มลงล่าง
จ้ะ
อีก3เสียนแผ่ พังคารอยู่ด้านบน
จ้ะ หนูก็เลยรอบนี้หนูก็เลยมาเลย
มาเลย
มาไหว้ปูมาขอพรปูอีก ถ้าปูให้โชคให้ลาภอีกก็จะได้มาอีกก็จ้ะ
โอ้โหนะฝัน เห็นปู่นะครับเห็นฝันเห็นปู่ก่อนเด้อทีแรก
จ้ะ
วันนี้มั่นใจ เลขอะไรครับหรือจุดธูปไหมหรือว่ารอเลขอาจารย์อย่างเดียว
รอเลขอาจารย์จ้ะ
รอเลขอาจารย์อย่างเดียวนะครับมั่นใจได้เลขอาจารย์ยัง
จ้ะ ยังเลยจ้ะ
ยังเลย
จ้ะ
<laughs> วันนี้รอเลขอาจารย์กับอาจารย์เลยนะเลย
จ้ะ
รอ
มาครั้งแรกพร้อม
มาครั้งแรก
จ้ะ
ที่ถูกนี้ไม่เคยมานะครับไม่เคยมาแม้แต่ครั้งเดียว
จ้ะ
ฝัน
ฝันก่อนแล้วก็มาเบิ่งไลฟ์สดอาจารย์
เดินทางมาจากไหนนะครับ
หนูมาจากชลบุรีจ้ะ พี่สาวอยู่หนองบัวจ้ะ
ตอนฝันนี่ฝันอยู่ที่ชลบุรี
จ้ะ
โอ้
ฝันอยู่ชล
เคยรู้ไหมว่าปู่องค์ดำเป็นพญานาคที่อยู่ ทะเล รู้ไหมไม่รู้เลย
บอจ้ะ
นะครับ
จ้ะ
ความเป็นมาคือปู่องค์ดำเนี่ยจะเป็น พญานาคทางทะเล นะครับเป็นพญานาคอยู่ทางทะเล
เว้าหนูกับขนลุกเนาะ
ครับอยู่ทางทะเล ปู่องค์ดำจะอยู่ทางทะเล นะครับไปเข้าฝันคุณน้องคุณพี่เขาเนาะ ฝันครั้งแรกเห็นแค่ ตัวแล้วก็ส่วนหางเป็นรูปแบบนี้เลยใช่ไหมที่ฝันเห็น
แบบนี้เลยจ้ะ
เป็นรูปแบบนี้เลยนะครับ
สีนี้เลย
สีนี้เลย
จ้ะ
แบบนี้เลยนะครับแต่ไม่เห็นหัวใช่ไหมไม่เห็นเศียร
ยังไม่เห็นหัว
แต่พอไปดูไลฟ์สด ใน ตอนไปดูไลฟ์สดนี้ดูของจริงใช่ไหมครับที่เห็น แล้วเห็นเศียรขององค์ปู่ดำโผล่ขึ้นมา5 เศียร
ข้างหลังอาจารย์นตตี้
โอ้โหนี่นะครับ
หนูเห็น
ฮือฮาเลย
เป็น5 เศียรแต่อีก2 เศียรอะลงข้างล่างเหมือนแบบว่า เหมือน2 เศียรอะอ่อนแต่ลงข้างล่าง
ครับ
อีก3 เศียรอะขึ้นอย่างนี้เลย
ขึ้น
แต่เห็นที่แรกอะเห็นพังพานท่าน5 เศียร แผ่พังพานข้างหลัง5 เศียร
ตอนดูไลฟ์สดอยู่เลยนะ
ค่ะ
โอ้โห นะคนตอนดูไลฟ์สดอยู่เลยนะครับไม่ได้ในฝันในอะไรเลยครับนี่ดูไลฟ์สด ของอาจารย์
อันนี้ดูไลฟ์สดเลยไม่ได้ฝันแต่ที่เห็น
มา
ครึ่งหางกับครึ่งตัวท่านคือในความฝัน
คือฝัน ก่อนที่จะมานี่3 วันเอ้ยไม่ใช่ก่อนที่จะถูกหวย3 วัน
ใช่
โอ้
ก็เลยอยากทำไข่กับ หมากพลูมาไหว้ปู่กับย่ากัน
ครับ เป็นความฝันค่อนข้างจะแม่นเลยนะแม่นเลยนะครับแม่นเลยแม่นเลย นะครับก็คงจะต้องไม่จุดธูปใช่ไหม เนาะ
ไม่ค่ะ
ไม่รอเลขอาจารย์อย่างเดียวนะครับรอเลขอาจารย์เดี๋ยว